Hollywood Game Night Thailand Super Champ สนับสนุนโดย น้ำยาล้างห้องน้ำมาจิคลีนแอคทีฟ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ ครีมเทียมข้นหวานตราพาเลส มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
กลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ ของเรานะครับในรอบนี้เนี่ยนะครับรอบแจ็คพอตของเรานะครับ รอบนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะสะสมเพิ่มถ้าเกิดว่าคุณสะสมไปตลอดทางเนี่ยนะครับ13 สัปดาห์ที่จะมีเนี่ยนะครับขอบอกเลยว่าสะสมทีละแสนทีละแสนไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะบริจาคได้ถึงล้านหนึ่งนะ
โอ้ครับผม
ชื่อหนึ่ง 2,000 บาทแต่เมื่อครบ10 ชื่อเมื่อไหร่ 100,000 บาททันที
เอาไว้ได้พี่เอาไว้ได้
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเข้ารอบเจ้าของเราซุปตาเต็ม10
10 แต้มไปเลย10 คนไปเลย
นี่คือการกุศลเราจะเต็มที่กว่าเดิมอีกนะครับ90 วินาทีนะครับพร้อมนะครับชื่อขึ้นมาปุ๊บนาฬิกาเข้าดาวทันทีพร้อมแล้ว เริ่ม
หน้ากากจิงโจ้ เป๊ก ผลิตโชค
ถูกต้อง
นางเอก ช่อง3เคยเป็นเพิ่งเลิกกับอเล็กซ์
เต้ยจรินพร
เออ
โลโซ
โลโซโลโซ
เสกสรรสุขพิมาย
เออ
เดินและเดินและ
เดิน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 
ย่ำซ้ายสุดปัง
มิลลี่
ได้ครับ
ได้พี่เอาให้หน่อย
Impossible พี่ต้อยเศรษฐาศิลาชายา
เออ
และแม่
หยาดพิรุณ
ยาพิรุณถูกต้อง
เฮ้ย ข้าม
ข้ามไปครับ
พี่ที่หัว
ผู้จัดการลุงพลผู้จัดการลุงพลล่าสุด
ที่เขาโกนหัว
พี่อุ๊บวิริยะ
อุปริยะ
พี่ป้อมแล้ว
แล้วก็พี่
โตวสันต์
โอสัน
แฟนทูพี
แฟนทูพี
ข้าม
ข้ามไปแล้ว
เป็นพระ
เชียงราย
อยู่เชียงราย
ท่านวอวัชรเมธี ข้าม
ข้ามครับ
คุณแม่ปากจะจัดขายของออนไลน์โทรมาทำไมโทรมาทำไม
ลีน่าจัง
ไม่ใช่ชื่อเต็ม
ลีน่าจังจันจ้าลีน่าจังจันจ้า
สุดยอด ต้องขอบอกเลยครับคุณผู้ชมครับได้สะสมเพิ่มมาแล้วนะครับอีก 100,000 บาทครับแมตช์นี้ทีมนี้นำด้วยเงินก่อนเลยนะครับเพื่อการกุศลสัปดาห์หน้าใครเจอใครทีมไหนเจอทีมไหนสะสมคะแนนได้มากแค่ไหนอย่าลืมนะครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ วันเสาร์เท่านั้นวันเสาร์นะครับ 6:20 น.ทางช่อง 3 นี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ
จบไปแล้วกับการแข่งขันในนัดเปิดสนาม ซึ่งชัยชนะในสัปดาห์แรกก็ตกเป็นของทีมเสียงดีสีปึกทำให้ตอนนี้พวกเขามีคะแนนสะสมขึ้นนำไปก่อน1คะแนน แต่ในวันเสาร์หน้า ทีมฝีปากกล้าบ้าหลุดโลกจะมีโอกาสแก้ตัวอีกครั้ง ซึ่งพวกเขาจะต้องรับมือกับทีมสายฮามาเป็นตับ ทีมใดจะคว้าชัยชนะไปได้ ห้ามพลาดใน Hollywood Game Night Thailand Super Champ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพช่องปากซิสเทมมาครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ นมข้นหวานตราพาเลส